10 ผลไม้ยิ่งกินยิ่งผอม กินบ่อยๆ ช่วยเพิ่มคอลลาเจน สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋มชาแนล ช่องทางการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และแบ่งปันในเรื่องของประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงผลไม้ที่สาวๆ อายุเกิน 40 อย่างพวกเราชอบรับประทาน ยิ่งทานมากยิ่งเพิ่มคอลลาเจนและก็ไม่อ้วนด้วย มาฟังกันค่ะว่า 10 ผลไม้นี้มีอะไรบ้าง ซึ่งผลไม้เหล่านี้มักมีแคลอรี่ต่ำ แต่มีใยอาหารสูง บางชนิดยังมีสารที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนที่ผู้หญิงวัยกลางคนอย่างเราต้องการค่ะ ผลไม้ชนิดที่ 1 เลยนั่นก็คือส้มโอค่ะ ส้มโออุดมด้วยสารนาริจีน และวิตามินซี ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญอาหาร ดัชนีน้ำตาลต่ำของส้มโอ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดการสะสมไขมัน การกินส้มโอครึ่งลูกก่อนมื้ออาหาร สามารถช่วยให้รู้สึกอิ่ม แต่ผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอควรระวังนะคะ อาจทำให้ไม่สบายท้องได้ 2 แอปเปิล สารอูโซลิกในเปลือกแอปเปิลช่วยกระตุ้นการสร้างไขมันสีน้ำตาล ขณะที่เพคตินช่วยชะลอการย่อยอาหาร แอปเปิลขนาดกลางให้ใยอาหารประมาณ 4 กรัม การเคี้ยวจะกระตุ้นเส้นประสาทความอิ่ม ควรเลือกแอปเปิลกรอบเพื่อเพิ่มเวลาการเคี้ยวนะคะ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานควรจำกัดปริมาณต่อครั้งด้วยค่ะ 3 สตรอเบอรี่ กรดเอลลาจิกในสตรอเบอรี่สามารถยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันใหม่ 100 กรัมมีเพียง 32 แคลอรี่ โพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมสมดุลน้ำและลดความอ้วนจากการคั่งน้ำ ก่อนรับประทานควรแช่สตรอเบอรี่ในน้ำเกลือเพื่อล้างสารพิษ ส่วนผู้ที่แพ้ง่ายควรระวังอาการลมพิษนะคะ และ 4 บลูเบอรี่ สารแอนโทไซยานินในบลูเบอรี่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ไลโปออกซิเจเนส การกินวันละ 50 กรัม สามารถปรับปรุงความไวต่ออินซูลินได้ บลูเบอรี่แช่แข็งมีคุณค่าทางโภชนาการใกล้เคียงกับผลไม้สด แต่การทำเป็นแยมจะเพิ่มน้ำตาลอย่างมาก ผู้ที่มีปัญหาไตควรจำกัดการบริโภคเพื่อป้องกันโพแทสเซียมที่สูงขึ้น ผลไม้ชนิดที่ 5 นั่นก็คือกีวีค่ะ เอนไซม์แอคตินิดีนในกีวีช่วยย่อยโปรตีนและลดไขมันหน้าท้อง การกินกีวี 2 ผลสามารถตอบสนองความต้องการวิตามินซีรายวันของผู้ใหญ่ ดัชนีน้ำตาลต่ำ ทำให้กีวีเป็นของว่างที่เหมาะกับการลดน้ำหนัก ผู้ที่มีแผลในปากควรหลีกเลี่ยงกีวีเพื่อลดการระคายเคืองนะคะ 6 ค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งมีใยอาหารมากกว่ากล้วยถึง 3 เท่า ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ โครเมียมในฝรั่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของอินซูลิน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการกลุ่มอาการเมตาบอลิก การกินฝรั่งพร้อมเมล็ดแนะนำเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ สำหรับผู้ที่ท้องผูก การทานฝรั่งคู่กับโยเกิร์ตจะช่วยให้มีฤทธิ์ขับถ่ายได้มากขึ้นค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 7 นั่นก็คือมะละกอค่ะ มะละกอมีเอนไซม์ปาปีอีน ซึ่งช่วยย่อยไขมันที่สะสมแน่นๆอยู่ในร่างกายเรา ขณะที่พรีวิตามิน A ช่วยควบคุมการทำงานของต่อมไทรอยด์ มะละกออ่อนมีเอนไซม์มากกว่ามะละกอสุก แต่ผู้หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการกินมากเกินไป แนะนำให้ทานมะละกออ่อนคู่กับถั่วปริมาณเล็กน้อย เพื่อช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน และ 8 สาลี่ค่ะ ลิกนินในสาลี่ช่วยดูดซับไขมันในลำไส้ และน้ำที่สูงช่วยควบคุมแคลอรี่รวม สาลี่เก็บในตู้เย็นสามารถช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน แต่ผู้ที่มีม้ามหรือกระเพาะอ่อนแอ ควรนึ่งหรือต้มก่อนรับประทาน การกินสาลี่ตอนเย็นๆ สามารถแทนขนมหวานได้ แต่ควรระวังเพราะอาจทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นในตอนกลางคืน ข้อที่ 9 นะคะ ส้มค่ะ สารเฮสเปอริดินในเปลือกส้ม สามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไลเปส ใยอาหารในเนื้อส้มช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต ส้ม 1 ผลมีใยอาหารละลายน้ำประมาณ 3 กรัม การคั้นน้ำส้มจะทำให้สูญเสียใยอาหาร ผู้ที่ใช้ยาสแตตินควรระวังปฏิกิริยาที่อาจเกิดขึ้นนะคะ และผลไม้ชนิดที่ 10 นั่นก็คือแก้วมังกรค่ะ สารเบต้าเลอินในแก้วมังกรมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ เมล็ดสีดำมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว แก้วมังกรสีแดงมีสารแอนโทไซยานินสูงกว่า แต่สามารถทำให้ปัสสาวะมีสีชั่วคราวได้ ผู้ที่มีปัญหาไตควรระวังโพแทสเซียมสูง และหลีกเลี่ยงการบริโภคที่มากเกินไปค่ะ การกินผลไม้เป็นของว่างระหว่างมื้ออาหาร แทนการทานมื้อหลัก และควรจำกัดปริมาณรวมต่อวันไว้ที่ 200-350 กรัม การทานพร้อมโปรตีนในปริมาณพอเหมาะ ช่วยให้รู้สึกว่าเราอิ่มนานขึ้น หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีกรดสูงเมื่อท้องเราว่างนะคะ การกินผลไม้ที่มีโพแทสเซียม 30 นาทีหลังออกกำลังกาย ช่วยเติมอิเล็กโทรไลต์ การลดน้ำหนักด้วยการกินผลไม้เพียงอย่างเดียว อาจทำให้ขาดสารอาหารได้ค่ะ หากมีอาการไม่สบายทางระบบย่อยอาหารหรือแพ้ ควรหยุดทานและปรึกษาแพทย์นะคะ ผลไม้บ้านเรามีหลากหลายมากมายเลยนะคะ ลองเลือกทานกันดูจาก 10 ผลไม้ที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้นะคะ เพื่อนๆชอบทานอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกพยาบาลจุ๋มได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดี เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ